เอาแล้วครับมาอยู่กับช่องแดนแสนล้านนะครับเป็นไม่ร้ายกับผู้หญิงครับ <coughs> วันนี้ ตอนนี้ลูกรักผมเวล50แล้วลูกรักผมเวล50 แล้ว
ความตั้งใจที่จะคอยรับใช้ฝ่าบาท
ดูลูกรักผม 1 ดาวด้วยอ่ะ
ไม่เคยเปลี่ยนไปสักนิด
ไม่อยากจะโม้ลูกรักผม ลูกรักผมต้องไปให้สุดเว้ย ลูกรักผมไม่สุดไม่ได้ ไม่สุดคือไปไม่รอดนะครับแค่นั้นแหละลูกรักผมต้องสุด ลูกรักผมต้องสุดทุกอย่างเว้ย พูดลูกรักหลายรอบเลย นี่ กราบพระกราบ ดาร์คช็อกโก้ อย่างเท่ จริงปะเท่จริงปะ เดี๋ยวตีอารีนาให้ดู 62,000ทีมเนี่ย ทีมนี้อาจจะไหวนะลองตีดู
ไม่ได้ออกโรงด้วยตัวเองแบบนี้มานาน
ผมอยู่ไดมอนด์ 2แล้วนะครับ แค่นั้นแหละ คนตึงเขาแบบนี้กัน
จะไม่ปราณีวิญญาณแห่งการที่
เดินหน้า
แสงสว่างจงนำทางกิน
จู่โจม เดินหน้า
เป็น
เห็ด
จู่โจม
ไงล่ะ
เข้าไป
ไงล่ะ
เห็ด
ตีนี่
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
เรียบร้อยใบเดินไม่ได้อีก
จะไม่ปราณีวิญญาณแห่งการพิทักษ์
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
ตายตาย
จู่โจม
ตายเป็นไงล่ะ
นวล ลาด
เป็นไงล่ะ damage โคตรพ่อโคตรแม่แรง ดู damage เท่าไหร่ตอนนี้
คุณหวังฉัน
400,000 แล้วนะ
น่ะนะ
แรงนะเว้ย400,000แล้วนะ damage สัก400,000ถือว่าใช้ได้90,000ทีมนี้กูไม่สู้หรอกไอ้เหี้ย บอกตัวเอง ต้องการที่อัพเวล นี่50เลย เอาไปอัพตัวอะไรดีวะ อัพปุยฝ้ายแล้วกัน
ไม่ว่าจะฤดูไหนหมู่บ้านก็ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ
ไปอัพ 38พอ
จะส่องสว่างไปให้ไกลกว่านี้
สุ่มไปสุ่มไปสุ่ม ฮึบ โอเค ไปเล่นสำรวจโลกนะซึ นี่อันนี้ผมตีไม่ผ่านนะ อันนี้แหละ ฮอชยาช ฮอชยาเพราะมันยาก เล่นเองดีกว่าด่านนี่
จะไม่ปราณี
อัพ
เดินหน้า
ดูอาจารย์ให้ดี
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
สวย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์จะไม่ปราณี
เดินหน้าจู่โจม
ดูอาจารย์ให้ดี
ตามที่มือ
แสงสว่างจงนำทาง
นะ
ด่านนี้ยากเกินไปเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
จะไม่ปราณีเดินหน้า
เล่นร้อง
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ดูอาจารย์ให้ดีนะ
หมาป่ากูจะตายอีกแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
ตัน มีเลือดมาป่ายิวก่อน
จะไม่ปราณี
เดินหน้า
ดูอาจารย์ให้ดีนะวิญญาณแห่งการพิทักษ์
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
โอ้ยหมาป่ากูอย่าเพิ่งตายขอร้อง
เดินหน้า จู่โจม จะไม่ปราณี
เอาหมาป่ากูยังไม่ตายว่ะเฮ็ดหมาป่ายังไม่ตายว่ะ โว้ว
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
แสงสว่างจงนำทาง
ก็
เดินหน้า จู่โจม อาจารย์ให้ดีนะ
เอา ไป
จะไม่ปราณี
เสร็จแล้ว ไป สามดาวต้องมาแล้วสามดาว สามดาวดิ
แสงสว่างจงนำทาง
ส ตัน
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
สวยได้สามดาวเฉย สามดาวนี่เหนื่อยวะ ด่านเก้าและยากชิบหายเลย
กองทัพของพวกเราแข็งแกร่งจริงๆ
แต่ละด่านกูท้อเลย เพชรก็หายากเกิน นี่แหละด่านนี้ละ นี่แหละ เอาไม่เอาโล่เราจะเอาอะไรไปดีวะ คนดูเอาอะไรไปดี เอาตุ๊กตาโล่ไปดีกว่า
นี่คุกกี้ไหนดูนี่มันมีแต่ของเก่าทั้งนั้นเลย ว่าไงนะ อะไรไปนะ
เป็นไปไม่
ฮะเฮ้ยอย่ามาหน้าก็ข้าไม่นับไม่รู้
นะ ฉันขอเป็นไป
ทำไมมาทำเอาซะอารมณ์เสียเลย
ตีไปก่อนเลยครับ
งั้นฉันไปด้วย พวกเธอ
ตามใจแล้วกัน ฉันจะไม่ปราณี
หอยนางรม หมาป่า
วิญญาณแห่งการ
อาชูก้า
แสงสว่างจงนำทาง
พิทักษ์
แล้วก็ลิซ่า ต้องสามดาวครับจังหวะนี้
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
ปึ้งใบ เกาะ
เดินหน้า
อาชูก้ากระโดด
จู่โจมวิญญาณแห่งการพิทักษ์ปราณี
อาชูก้ากระโดด ไปเลย
แสงสว่างจงนำทาง
สายฟ้า
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
ปึ้งใบ
เดินหน้า
ตี
จู่โจม จะไม่ปราณีวิญญาณแห่ง
กากระโดด
แสงสว่างจงนำทาง
การพิทักษ์
เออ ลิซ่า แม่งหลายตัวเกินเนี่ย ใหญ่หมดละกู
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
ตีไปปึ้ง
เดินหน้า
ใบ
จู่โจม
ไม่เรียกตัวแล้วเนี่ยจำตัวไม่ได้
จะไม่ปราณีวิญญาณแห่งการพิทักษ์
แสงสว่างจงนำทาง
แกะ ฮิวก่อนฮิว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 หมาป่ากูจะตาย
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
ใบ
เดินหน้า
กระโดดใส่
จู่โจม จะไม่ปราณี วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ยิง โอ้หมาป่ากูแตก
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
แสงสว่างจงนำทาง
หมด3 ดาวแล้ว
จะไม่ปราณี วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ว่ายังไม่จบเหรอ
โอ้โหอ๋อที่พูดถูกไหมจะทะเลาะกันใช่แล้วเรียกแล้วไม่มีทางพวกข้าทีแรกรู้อะไรอยู่ที่ไม่รู้สินะ จะทำไมเหรอ จับฉันให้ได้สิแล้วหยุดอยู่ตรงนั้นนะ
มันใช่เวลาเล่นเหรอ
2 ดาว
ผู้ที่เตรียมพร้อมก็ย่อมได้ชัยชนะ
ผู้ที่เตรียมพร้อมก็ย่อมได้ชัยชนะ เรียบร้อยขึ้นเวลน่าจะขึ้นนะ อ้าว สงสัยเวลมันขึ้นนานแล้ว พอปีก็ได้ใส่เลยนะ มาใส่เลย เอาใหม่เริ่มใหม่
จะไม่ปราณี
เดินหน้าจู่โจม
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
เกลียดตัวยิงเลเซอร์อะ คนดูผมเกลียดตัวยิงเลเซอร์ครับ
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
PVP เขาเรียกว่าอะไรนะแรงโหดแล้วตอนเนี้ยเล่นอะไรไม่ได้เลย โหเจอแต่คนตึงๆ แป๊บเดียวกูแตกทีกูแตกแป๊บเดียวทีกูแตก เจอ300,000 400,000พลังกูอีก83,000
เดินหน้า
วิญญาณแห่งการ
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
พิทักษ์
แบบนี้ก็ท้อนะเว้ยแบบนี้ยังไงก็ท้อ โอ้ยเยอะเกิน
จะไม่ปราณี
เดินหน้าจู่โจม
ดูอาจารย์
นี่
แสงสว่างจงนำทาง
ให้ดีนะ วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ยิงที่เลย 3 ดาว แต่ละด่านผมว่าเริ่มยากแล้วด่าน9กว่า
ดูให้เต็มตา
มีแต่ด่านยากเลยอะ สำเร็จ จะตีก็ได้พี่ ด่านบอสไม่ตีดีกว่า ไปตีเกาะหมูโซดา ยังไง บอสมันตีแล้วเราต้องไปตีแล้ว ตีขึ้น
จะไม่ปราณี
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ฟีฟ่าโคตรดีอ่ะ
ดูอาจารย์ให้ดีวิญญาณแห่งการพิทักษ์
ตัวซับโคตรดี บางฟีฟ่าดูแล้ว โคตรเท่อะ
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
ถ้าบอกว่าขึ้นก็ว่า
จู่โจม
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
ไปเท่ๆจะตาย ดูการยิงมันดีแบบ เป็นลูกบวกแล้วก็ยิงแบบรัวๆบวก
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
บวก
เดินหน้า
โคตรเท่
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
รูดไปรูดมาหมาป่ากูเกือบตาย
ดูอาจารย์ให้ดีนะ วิญญาณแห่งการพิทักษ์
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
หมาป่า ผมว่าแรงจัดเลยบาซูก้าจริงปะ
ดูให้เต็มตา
นี่800,000เลยอะ1,200,000ก็เคยมีนะ1,300,000อะ มันแรงจริงนะเว้ย บาซูก้ามันแรงจริง PVP ก็เล่นไม่ได้เจอแต่คนโหดอะ ตี90,000ก็แพ้ ดูทีมป้องกันดิ แต่ละคนตีกูนี่ มีแต่ทีมโหดทั้งนั้น ไปตี speed มาให้คนดูดูสักนิดนึงแล้วก็จบคลิปนะ แค่มารีวิวบาชูก้าให้คนดูดูเพราะว่ามันแรงเกินไปคนดูคิดว่ามันแรงก็คนดูก็ดูเอานะ โคตรแรงเอ้ยโคตรแรงอ่ะ4 โมงแล้วปะโท
จะไม่ปราณีวิญญาณแห่งการพิทักษ์
แสงสว่างจงนำทาง
โคตร
เดินหน้า
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนอีกแล้ว
จู่โจม
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
โอ้ พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนอีกแล้วเรียนไป
เดินหน้าจู่โจม
วิญญาณแห่งการพิทักษ์นะ
เดินหน้า
แสงสว่างจง
จู่โจม
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
นำทาง
บาซูกัน
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ผมไปได้
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
โคตรแรงบา
เป็นไงล่ะเอาชนะฉันไม่ไหวสินะ
PVP นี่โหดมากเลยนะคุณดู แค่นี้ก็หลายแล้วนะ แค่นี้ก็หลายแค่นี้ก็เยอะแล้วนะ แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว
จะไม่ปราณีวิญญาณแห่งการพิทักษ์ดูอาจารย์ให้ดี
ตายไม่จะตายตลอด
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
เราเต้อยู่แดงมันจะตายกันหมดเลย
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ดูอาจารย์ให้ดีนะจะไม่ปราณี
เดินหน้าจู่โจม
ไอ้เหี้ยลาเต้กูจะแตกอีกแล้ว
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
จะไม่ปราณี
จู่โจม
โอ้มันเล็งแต่ลาเต้กูวะ โอ้ เชี่ยเล็งแต่ลาเต้กู
อาณาจักรดาร์กโกโก้ จงยั่งยืนสืบไป
โคตรเชี่ยเลย เอาใหม่แก้แค้นแก้แค้นไม่ได้ไม่ได้ เอาเปลือกหอยออกนี่แหละ เปลือกหอยออก เอาตายมา ตายเกิดมา ไป คาราเต้กูตายอีกนะไอ้เหี้ยก็เกินไปนะ
จะไม่ปราณีวิญญาณแห่งการพิทักษ์
เดินหน้า จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
คาราเต้กูแตกอีกอะ แล้วแต่เลยเกม
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
เดินหน้า
จะไม่ปราณี
จู่โจม
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
แสงสว่างจงนำทาง
ก็ดู เหลืออีกตาหนึ่งตานี้ก็พอ
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
เดินหน้า
จะไม่ปราณี
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
วิ่งเร็วๆถ้ามันตายอีกให้มันรู้ไป
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
เดินหน้าจู่โจม
ไม่ไหวแล้ว
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
มึงเล่นแต่ลาเต้ก่อนลาเต้ไม่แตกหรอก ลาเต้พี่ไม่แตกหรอกน้องไปตาย
ก็แค่ทำในสิ่งที่คิดว่าทำได้น่ะ
เออลิงแต่ลาเต้กูแล้วแต่ ไปอีกตาหนึ่งทุกคน แยกย้ายแล้วแต่บาซูก้า โกงจริง พีผมให้แรงเอสบวกแม่งก็แรง
จะไม่ปราณี
เดินหน้าจู่โจม
ปั้นได้เลยนะพี่ตัวเนี้ย พอเป็นลูกรักผมไง
ดูอาจารย์
แสงสว่างจงนำทาง
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
ลูกรักผมแกไม่รู้จักครับ
เดินหน้าจู่โจม
ตัวแต่ตัวมันเท่จริงนะเว้ย ได้ ใช่ข้างล่าง
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
ดูอาจารย์ให้ดีนะวิญญาณแห่งการ
จู่โจม
เท่มากเท่มากเลย
พิทักษ์ จะไม่ปราณี
จู่โจม
เชี่ยอะไรอะ
แสงสว่างจงนำทาง
ให้ดีนะ
วิญญาณไหลเรื่อยๆรัวๆดิ เออคุณดูก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับบาวชูก้าผมว่าดีจริง
ดีใจที่ฉันช่วยได้นะ
damage ใน ไหนนะ สำรวจโลกก็จะน้อยนิดนึง แต่เล่น PVP นี่ดีจริงนะ damage เป็นล้านเลยนะคุณดู เป็นล้านเลยเหรอพี่นะ ถ้าเจอทีมตึงๆจริง damage เป็นล้านเลย ตายดิตายดิ
จะไม่ปราณี
เดินหน้า
ให้
จู่โจม
มันครบ1,000ก็พอ ปะโถปะโถปะโถ แห้งมาแห้งเงา
แสงสว่างจงนำทาง
ดูอาจารย์ไม่ปราณี
จู่โจม
คนดูเมื่อกี้คนดูเห็นเลยปะ มันแรงยังวะ แอกนะแอกนะโปเฮียโป
แสงสว่างจงนำทาง
ดูอาจารย์ให้ดีนะ
เดินหน้าจู่โจม
จะไม่ปราณี
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วโอ้ยขี้เกียจ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
ลาออกเลยคนดูขี้เกียจไปโรงเรียน
ดูอาจารย์ให้ดีจะไม่ปราณี วิญญาณแห่งการพิทักษ์
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
ดูอาจารย์ให้ดีนะ จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า จู่โจม
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
สวย เอาละครับคนดู คลิปนี้เหรอ18 นาทีเลยนะเว้ยประมาณเท่านี้นะครับคนดู
เป็นอย่างที่คิด
คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้
สมบูรณ์แบบมาก
แค่แบบอาชูก้าลูกรักผมครับแค่นั้นแหละ จำไว้ในสมองครับอาชูก้าคือลูกรักผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับคนดูไม่มีอะไรมาก ลาไปก่อนครับผม